สรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง โดยสรุปผลงานเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ สกรระดับอำเภอบ้านไผ่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ดำเนินการจัดการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสอบโรงเรียนบ้านไผ่ ขกห้า อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สอง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าเสาธงชาติไทย สกรระดับอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สกรระดับอำเภอชนบท ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด คณะครู สกรระดับอำเภอชนบท เข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ รอบที่ สอง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน สิบสาม คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สิบสอง คน และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบทจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนางสาวพรพัฒน์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบทเป็นประธาน และมีนางสาวจินดารัตน์บัวพงชน ครูชำนาญการ นายสมพรเพียจันทร์ ครู รวมเป็นคณะกรรมการในการประเมินครั้งนี้ ณ ห้องประชุม สกรระดับอำเภอชนบท สอง การทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท นำโดยนางสาวพรพัฒน์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครู สกรระดับอำเภอชนบท ดำเนินการจัดการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ให้กับนักศึกษาหลักสูตร การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมี ดอกเตอร์สนิทอาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ ณ โรงเรียนชนบทศึกษา อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น สกร ระดับอำเภอมัญจาคีรี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน นางสาวพัชรินทร์จานโพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ณ สนามสอบโรงเรียนมัญจาศึกษา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นางสาวพัชรินทร์จานโพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี มอบหมายให้ข้าราชการครู พร้อมด้วยคณะครู สกร ระดับอำเภอมัญจาคีรี ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ให้กับนักศึกษาที่จะจบการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ณ สนามสอบโรงเรียนมัญจาศึกษา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สกร ระดับอำเภอโคกโพชัย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ต้อนรับคณะผู้บริหารและครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ที่เข้ามาศึกษาดูงาน วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ดอกเตอร์สวรส พลโคตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย มอบหมายคณะครูให้การต้อนรับคณะผู้บริหารและครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ที่เข้ามาศึกษาดูงานในประเด็น การดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการคุณภาพ ตลอดจนแนวทางการพัฒนาดำเนินงานตามมาตรฐานประกันคุณภาพการศึกษา โดยทั้งสองศูนย์ได้ร่วมกันนำเสนอผลการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และร่วมกันกำหนดแนวทางพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างยั่งยืน ณ สกร ระดับอำเภอโคกโพชัย สอง สอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ดอกเตอร์สวรส พลโคตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย ลงพื้นที่นิเทศ ตรวจเยี่ยมสนามสอบการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยได้ดำเนินการจัดสอบให้กับนักศึกษา สกร หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้เข้าสอบ และตรวจเยี่ยมดูความเรียบร้อย ณ สนามสอบโรงเรียนชุมชนบ้านโคก สนามสอบโรงเรียนมูลมาก สนามสอบโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์พิทยาคม และโรงเรียนบ้านแก้งคอ อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น สกรระดับอำเภอเปือยน้อย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดยนางสาวตติยาพรโพราช ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมงานมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตและเชิดชูเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยได้รับเกียรติจากนายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี และนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้แทนผู้เกษียณอายุราชการกล่าวความรู้สึก สอง สอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดยนางสาวตติยาพรโพราช ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีดรสนิทอาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่นิเทศสนามสอบ ณ โรงเรียนชุมชนบ้านหัวขัว อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ครับ และนี่คือสรุปผลงานเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ของสกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ขอบคุณครับ